สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันพุธค่ะ คุณผู้ชม วันมาฆบูชาค่ะ มื้อนี้วันพระค่ะ เป็นวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนทั้งหมดเลยค่ะ ในคลิปเดียวนะคะ เพราะว่ามันสายแล้วเนาะค่ะเนาะ จินตนารอแนวทางนะคะ จากอาจารย์ยอดบุรีรัมย์กับของอาจารย์ต้อยยังไม่ส่งมาเลยค่ะ ตัวนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาลงไปก่อนเลยค่ะ จะไม่รอแล้วนะคะ ถือว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ให้มาค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มันๆ กันทุกคนค่ะ คุณผู้ชม ก่อนอื่นที่ลืมบ่ได้ก็คือขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมแนวทาง เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนา ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีงามเนาะค่ะ แบ่งปันน้ำใจค่ะ เบิ่งบ่เบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะ ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ บางทีโฆษณามันก็มีผลอยู่ค่ะ คุณผู้ชม มีผลดีอยู่นะคะ ให้เฮาได้เบิ่งว่าเขาแนะนำหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เอา อันนี้ก็เป็นกฎของ YouTube ล่ะค่ะ คุณผู้ชม ก็จะมีโฆษณาขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบพระคุณแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ทุกๆ อาจารย์ที่ให้มาค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขอแนะนำของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณผู้ชม ว่ามีของผู้ใดเข้าแน่ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 10 วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เซียนอุดรให้วิ่ง 9 กับ 7 ค่ะ เพิ่นหลุดลงมา เพิ่นจับใส่คู่ให้กะ คู่ใส่ให้กะคือ 74 เข้า 74 ตรงๆ ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เด่นเดินดีนะคะ เด่นเดินดีของจินตนาค่ะ 2 3 4 ต้องมาหนึ่งตัวค่ะ กะเข้า 4 ค่ะ คุณผู้ชม คือถ้าดูแนวทางแล้วนะคะ ให้มีติดนำค่ะ คุณผู้ชม ถ้าจะเลือกซื้อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้พิจารณานำค่ะ แล้วก็ของแอดจินค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ค่ะ ให้ 2 กับ 8 จับคู่ก็เข้า 87 ค่ะ เข้า 87 ล่างค่ะ คุณผู้ชม อันนี้สูตรเก่าค่ะ คุณผู้ชม มาเข้าล่างอีกแล้ว เข้าสองงวดแล้วค่ะ แล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะ เข้าบนและล่างค่ะ 8 ไปล่าง 4 ไปบนนะคะ 4 ตัว เข้าสองตัวค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ของวันที่ 10 ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ของยายนางตำลาว เข้า 8 นะคะ มี 80 83 85 ไปบ่ฮอด 87 นะคะ แล้วก็ของเซียนอ้ายค่ะ เข้าตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัววิ่งกอดคอกันเองนะคะ 87 แล้วก็ 47 ค่ะ เอาทั้งบนและล่างค่ะ คุณผู้ชม ตัววินค่ะ ตัวจับคู่ใส่ตัวประกบนะคะ คุณผู้ชม ดูที่ตัวประกบด้วยค่ะ <coughs> ค่ะ ของปู่ 07 นะคะ เพิ่นให้วิ่ง 8 กับ 9 เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ เพิ่นให้จับคู่บ่เข้าค่ะ คุณผู้ชมดูเอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ จินตนาก็เอามาฝากคุณผู้ชม มื้อนี้สายแหน่จักหน่อยค่ะ ครับ เซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานให้วิ่ง 7 กับ 6 เพิ่นจับคู่ประกบค่ะ ชุดวินเพิ่น ชุดวินบ่เข้าค่ะ แต่ว่าตัวประกบคู่วินนะคะ ก็คือ 7 กับ 6 จับใส่เข้า 74 ค่ะ แต่เพิ่นบ่จับใส่มันสิหลายค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยู่ในนี้มันจะเป็น 10 คู่ แต่เพิ่นให้มาแค่หกคู่ ถ้าเพิ่นเอา 10 มันก็เข้าค่ะ เอาค่ะ ของคนสารคามนะคะ ของคุณพ่อน่ะ เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ เข้าแต่ตัววิ่งบนและล่างเลยค่ะ คุณผู้ชม 7 ไปบนและล่างค่ะ ตัววิ่งเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจับคู่บ่เข้า แต่ก็ตัววิ่งเข้าเนาะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ไม่เข้า ของพ่อเซียนเพลงเข้า ชุดวินนะคะ จินตนากำลังหาเทปชุดวินค่ะ คุณผู้ชม เอาชุดวินมาให้วางกันเลยจังซี้นะ คุณผู้ชมจะได้มีตัวเลือกเนาะ ค่ะ แล้วก็ของลุงส่งก็ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของอาจารย์ต้อยก็ไม่เข้าค่ะ เหลือของผู้ใดอีกสุดท้ายนี่ แล้วก็ของปู่โคราชก็ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม สามอาจารย์สามเซียนไม่เข้ามื้อนี้ มาตามต่อค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้นะ มาวันนี้เลยนะคะ เริ่มจากยายนางตำลาวค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วเนาะ เห็นอันที่ผ่านมาเข้าแล้วนะคะ ยายนางตำลาวที่ผ่านมาไม่มาจับคู่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะคะ งวดนี้ให้ 8 กับ 9 ค่ะ เป็นตัววิ่ง จับคู่มี 81 08 09 91 90 แล้วก็ 01 ค่ะ มีฮอยลบจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เลอะเทอะจักหน่อยเนาะ แล้วก็ของแอดจินค่ะ แอดจินงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเข้า 87 นะคะ ตรงๆ ค่ะ ล่าง งวดนี้วิ่ง 2 และ 9 ค่ะ 24 27 29 79 49 แล้วก็ 47 ค่ะ คุณผู้ชม 47 สิมาคือเก่าบ่ล่ะคะ กะเบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ จินตนาเป็นหวัดค่ะ เป็นเมื่อยๆ ค่ะ คุณผู้ชม ไปนวดตอกเส้นมานะคะ ก็เลยตื่นสายพร้อม จินตนาค่ะ คุณผู้ชม ของจินตนาเด่นเดินดีนะคะ เด่นเดินดี งวดที่ผ่านมา ผลออก 74 เข้า 4 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 4 นะคะ งวดนี้ค่ะ 789 คือ 7 สิมาอีกบ่ค่ะ คุณผู้ชมว่า ว่านำจินตนาบ่ค่ะ <coughs> 789 สามตัวนี้ต้องมาตัวหนึ่งหรือสองตัวค่ะ บนและล่างค่ะ คุณผู้ชม ไปได้ทั้งบนและล่าง เป็นเด่นเดินดีก็คือหาคู่ประกบใส่เอาค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อันนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ว่าเด่นเดินดีคืออีหยังค่ะ ตั้งว่าสามตัว สามตัวก็หาคู่ใส่เอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม มันเข้าทุกงวดอยู่ค่ะ เป็นตาเบิ่งเป็นแนวทางได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เอาปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 <coughs> ไม่ใช่ละ ปู่ 07 เข้าตัววิ่งค่ะ ที่จินตนาเบิ่งไปเมื่อกี้นี่ ปู่ 07 เข้าตัววิ่ง งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 ให้วิ่ง 7 และ 8 ค่ะ 7 และ 8 บนล่างนะคะ จับคู่ค่ะ มี 70 80 90 79 89 99 78 88 98 ค่ะ ตรงกับจินตนาอยู่ 79 กับ 89 90 80 ตรงกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ กราบขอบพระคุณปู่ 07 ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ ปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาปู่หลุดไปค่ะคุณผู้ชม แนวทางปู่หลุด แต่งวดนี้นะคะ วิ่ง 4 บน วิ่งล่าง 5 ค่ะ เพิ่นเน้น 4 ค่ะคุณผู้ชม เน้นไปที่ 4 บนล่างค่ะ แล้วก็ <coughs> จับคู่ค่ะ 41 42 43 เป็นตัวเน้น 51 52 53 61 62 63 บ่เน้นค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ปู่โคราชที่แบ่งปันแนวทางค่ะ ลุงส่งค่ะ ของลุงส่งงวดที่ผ่านมา ลุงส่งหลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาของลุงส่งหลุดค่ะ แล้วก็งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่ง 2 กับ 9 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะคุณผู้ชม ทุกเซียนทุกอาจารย์มาจากการคำนวณนะคะ บ่ได้การันตีได้ว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่รู้คือกัน คันแนวทางหลุดก็ขอโทษขออภัยแทนอาจารย์แทนเซียนเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชม ผู้เพิ่นคำนวณมาให้เนาะค่ะ เพิ่นก็บ่อยากให้เอฟซีผิดหวังดอก แต่ที่นี้เพิ่นก็บ่รู้ค่ะนะคะ โอ้ คันรู้แล้วเฮ็ดเอาผู้เดียวแล้วค่ะคุณผู้ชม บ่แบ่งปันผู้ใดล่ะเนาะ แม่นบ่ อันนี้เพิ่นก็แบ่งปันมา เพิ่นก็คิดว่ามันสิเข้าค่ะ เคยเข้าเนาะ ลุงส่งเคยสี่ตัวแตกนะคะ ค่ะ งวดนี้ค่ะ วิ่ง 2 และ 9 จับคู่ค่ะ 02 19 52 59 72 79 เน้น 19 52 72 ค่ะ เน้นสามคู่ แล้วก็สามตัวด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมมีสามหาง 452 472 แล้วก็ 419 ค่ะ ไปต่อค่ะ ช้าจักหน่อยเด้อค่ะคุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งค่ะ พ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งนะคะ พ่อเซียนเพ็ง งวดนี้ค่ะ งวดนี้ให้วิ่ง 6 กับ 5 ค่ะ บนล่าง แล้วก็จับคู่วิน 7 1 0 2 4 ค่ะ คู่ที่เพิ่นจับคู่ให้นะคะ จับคู่เด่น มีคู่เด่นและคู่รองค่ะ มี 52 51 50 65 62 ค่ะ แล้วก็ 50 57 ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชม สามตัวมี 562 542 451 เพิ่นว่าคันบ่เข้างวดนี้ลาไปเลยว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม สิบ่ให้แนวทางอีกว่าซั่น เอา งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่เด้ล่ะค่ะคุณผู้ชม นี่เข้าวินอยู่เด้ ชุดวินน่ะเข้าอยู่ค่ะ นะคะ ไม่ต้องน้อยใจเด้อค่ะ เพราะแนวทางมีไผรู้ดอกว่ามันสิเข้าสิหลุดนะ ช่วงเข้ามันน่ะเข้าดีค่ะ ช่วงบ่เข้าก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัววินเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เข้าตัววินค่ะ ที่ผ่านมาเข้าตัววิน งวดนี้วิ่ง 9 กับ 3 บนล่างค่ะ คู่วินมี 7 6 1 0 2 ค่ะ แล้วก็สองตัวมีทั้งหมดเจ็ดคู่ค่ะ 93 99 90 33 31 91 32 ค่ะ ไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม เน้น 93 90 แล้วก็ 32 สามตัวมี 930 932 แล้วก็ 931 แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ของคนสารคามนะคะ ของคนสารคามงวดที่ผ่านมาวิ่ง 7 งวดนี้ก็ 7 คือเก่าค่ะคุณผู้ชม 7 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ค่ะ มี 15 17 26 38 39 16 18 27 48 49 แล้วก็ 36 อู้ หลายคู่ค่ะคุณผู้ชม 1 2 3 4 5 เป็น 10 11 คู่ค่ะ เอาไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม คันบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยค่ะ บ่มีไผรู้ดอกค่ะว่ามันสิเข้าสิหลุดเนาะ เอาไปต่อค่ะคุณผู้ชม พระเอกเฮาอยู่ไสเนาะ 10 กว่านาทีแล้วอะ ค่ะ เซียนอุดรค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาของเซียนอุดรกับเข้าอยู่ค่ะ อยู่ไสล่ะ ของเซียนอุดรก็เข้านะคะคุณผู้ชม เอางวดนี้ค่ะ งวดนี้วิ่ง 7 และ 8 ค่ะ เลขติดมี 2 3 9 1 2 3 9 ค่ะ จับคู่ค่ะ มี 71 72 73 79 81 82 83 89 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปกลับนำเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาหาบ่เห็นบัดนี้ เอาซ่อนกันไว้ ของเพิ่นเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมา เนี่ยค่ะ เข้า 74 74 ตรงๆ เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม ของหนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพาน 7 ตรงกับของจินตนาค่ะ คุณผู้ชม 7 จะมาบ่ค่ะ มื้อนี้คิดว่า 7 จะมาอีกรอบนึงเด้อค่ะ คุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาอยู่ไสละเนาะบาดนี้ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เข้าสองตัวเลยบนและล่างค่ะ เข้าบนและล่าง งวดนี้ 9723 ค่ะ จับคู่ 38 28 59 49 ขอบพระคุณมากนะคะ สำหรับแนวทางค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ จินตนาขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel หมานๆ กันทุกคนเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ